โอเคขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับก็คลิปนี้เนี่ยพี่ก็จะมาเจาะ ใส่ไอ้เจ้าสายระบายให้กับน้องวานนะ พี่ก็จะทำการเจาะที่ฝาวาล์วนะครับ แต่เจ้าตัวนี้เนี่ยพี่ก็ไม่ได้เจาะนะเพราะว่ามันยังไงมันเจาะยากแล้วรถของพี่เนี่ยมันเป็นลูก57ด้วยนะไม่ใช่ลูกโต อะไรมากมายนะเพื่อนๆว่าถ้าใส่ไปแล้วเนี่ยถามว่าดีไหมเนี่ยก็มันก็ดีนะ พี่ก็ทำการเจาะตัวบนตัวล่างเนี่ยเขาไม่เจาะกันนะเพราะว่าน้ำมันเนี่ยมันอาจจะออกทางสายได้น้ำมันเนี่ยมันจะท่วมนะที่เขาเจาะเนี่ยก็เจาะข้างบน1บางคนเนี่ยก็เจาะตรงนี้2นะ แต่ว่าพี่ไม่เจาะพี่จะเจาะข้างบนอย่างเดียวนี่พี่ก็ทำการซื้อมา ก็พี่ซื้อเจ้าตัวนี้มาเนี่ยประมาณ40 บาทได้ไหมซื้อมาจากร้านแถวๆนี้หรือใครจะซื้อเนี่ยก็สั่งซื้อกันได้นะพี่เห็นใน Lazada Shopee เนี่ยก็วางขายกันอยู่ไอ้เจ้าตัวนี้ก็เป็นข้อต่อ8มิลนะนี่8-02 8เนี่ยก็คือขนาดของสายลมที่เราจะใช้นะก็คือ8มิลด้านที่เป็นเกลียวเนี่ย เขาจะแยกเป็นหุ่นนะ8มิล2หุ่นก็มาดูนะเพื่อนๆว่าเจาะมาเนี้ยเนี่ยมันจะอยู่ยังไงนะมันจะสวยไหม นี่มันจะอยู่แบบนี้แหละเดี๋ยวนะ ทำการขันเกลียวเข้าไป ก็หาเหลี่ยมหามุมกันเอาดีนะเพื่อนๆของพี่เนี่ยถ้าอยากให้สวยเนี่ยพี่อยากได้แบบนี้นะเอาแบบว่าตรงๆแต่ว่ามันไม่ได้นะเพื่อนๆมันจะชนกับปากเรือนตรงนี้ แต่เดี๋ยวเนี่ย ค่อยมาคิดเอานะว่าจะให้มัน เอียงไปทางซ้ายหรือว่าทางขวา เราต้องดูสายลมด้วยนะเพื่อนๆ ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยก็เป็น ขนาด8มิลใช่ไหมเราก็ต้องใช้สายลมเนี่ย8มิลด้วย เดี๋ยวเนี่ยเราก็ทำการเสียบเข้าไปทางนี้ทำการกดนะนี่มันสามารถกดได้ ถ้าเรากดเนี่ยไอ้เจ้าเขี้ยวข้างในเนี่ยมันจะทำการหุบออกแต่ว่าถ้าปล่อยเนี่ย มันก็ทำการล็อกนะ นี่มันจะอยู่แบบนี้เลย ส่วนด้านเกียร์เนี่ยก็อย่างที่พี่บอกไปเลยเราก็จะขันยึดกับไอ้เจ้าฝาวาล์วนะโอเคเพื่อนๆนั้นเราไปทำการถอดไอ้เจ้าฝาวาล์วบนเนี่ยแล้วก็ทำการเจาะเลยนะไป นี่ แต่ว่าตอนนี้รูมันเล็กไปนะ เราต้องเจาะให้มันใหญ่กว่านี้อีก นี่ ลองดูนะว่าจะได้ไหม เดี๋ยวเราก็ทำการยัดเอานะแล้วก็ค่อยๆขันนะเพราะว่าพี่เนี่ยไม่มีที่ต๊าปเกลียว ยังไม่ได้เหรอเพื่อนๆ ใจเย็นๆนะค่อยๆทำนะเพื่อไม่ให้เจ้าตัวนี้เพราะว่าถ้าเราทำการเจาะให้มันใหญ่ไปแล้วเนี่ย มันใส่ไม่ได้นะมันจะหลวม แล้วก็ถ้ามันใหญ่เกินเนี่ยแล้วก็ถึงมันจะใส่ได้เนี่ย มันอาจจะทำให้น้ำมันเนี่ยรั่วออกจากทางนี้ได้นี่เพื่อนๆมันก็เข้าไปนิดนึงละ แต่ว่ามันไม่ค่อยตรงนะแต่ว่าไม่เป็นไร มันตับยากกว่าเพื่อนๆตับสุดๆแบบนี้มันเข้ายาก เราต้องเจียให้มันพอดีจริงๆนะเพื่อนๆนี่พี่ก็ทำการเจียแต่งด้วยดอกคาร์บายต้องแต่งเรื่อยๆนะเพื่อนๆต้องใจเย็นๆจริงๆนะ เนี่ยแล้วก็ค่อยๆขันเข้าไป อีกนะ ขันเข้าขันออกนะเพื่อนๆมันก็จะแข็งหน่อย ค่อยขันเข้าไปเรื่อยๆ ทำแบบนี้เลย มันลำบากนะถ้าเราไม่มีตัวต๊าปเกลียวเนี่ย จะเข้ายากนิดนึง ให้เพื่อนๆเนี่ยสังเกตขอบๆนะ ถ้าเห็นแสงเนี่ยแสดงว่า เราเจาะเนี่ยมันกว้างเกินไปนะ หรือว่าเราเจาะไม่กลมนะ มันอาจจะทำให้น้ำมันเครื่องเนี่ยรั่วออกไปบนฝาวาล์วได้นะเพื่อนๆสำหรับใครที่ขันแล้วแข็งขันไม่ไหวเนี่ยให้ทำแบบนี้ได้นะทำการใส่กลับไปที่เดิมแล้วก็ทำการขันน็อตเบอร์8ไป2ตัว นี่สบายๆเลยนะ เราไม่ต้องไปถือไอ้เจ้าฝาอยู่ ขันเข้าขันออกขันเข้าขันออกเท่านี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวถอดออกมาพันเกลียวก่อนดีกว่านะกันมันรั่วกันซึมครับ เช็คให้มันชัวร์นะเพื่อนๆว่ามันจะชนหรือเปล่า มันออกมาเยอะอยู่นะพูดถึงนะ เดี๋ยวลองคล่อมแล้วลองสตาร์ทดูนะ ลมออกแรงอยู่นะ มันระบายได้เยอะเลยนะเพื่อนๆถ้าใครจะใส่เนี่ยก็ หาซื้อมาใส่กันได้ ออกแรงอยู่ น่าจะไม่ชนนะแต่ว่าเพื่อความชัวร์เนี่ยเดี๋ยวพี่ขอเจียออกไปประมาณครึ่งหนึ่งก่อนดีกว่านะ เพราะว่ามันจะได้สบายใจด้วยโอเคนั่นข้ามไปตอนพี่เจียเจ้าตัวนี้เสร็จแล้วนะไปโอเคครับเพื่อนๆพี่ก็ทำการใส่เจ้าข้อต่องอเนี่ยเป็นเสร็จที่เรียบร้อยนะ ต่อไปเนี่ยก็เหลือทำการใส่เจ้าสายลมเข้าไปนะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยหมุนหามุมหาเหลี่ยมเนี่ยกันเอาเองนะ แล้วแต่ชอบเลยพี่ก็จะเอาเหลี่ยมนี้นะแต่เดี๋ยวเนี่ยทำการเสียบเข้าไปแล้วก็ทำการ ร้อยเข้าไปใต้เรือนนะ เข้าไปในนี้นะ แล้วก็ไล่มาที่ บังโคลนหลังนะนี่ตรงนี้มันจะเป็นรูอยู่ พี่ก็จะให้มันออกมาทางนี้นะเอาเป็นว่าเรื่องสายลมเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะว่าจะเอาเหลี่ยมไหนมุมไหน ไอตัวนี้มันก็สามารถหมุนได้โอเคนะพี่ก็ขอข้ามไปตอนใส่เจ้าสายลมเนี้ยเป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะเพราะว่าถ้า พี่ถ่ายไปจนจบเนี่ยเดี๋ยวมันเป็นการเสียเวลานะโอเคไป
2 hours later.
นี่เพื่อนๆถ้าใครใช้125ปลาวาฬเนี่ยก็ไล่ตามพี่ได้นะ มาออกท้ายตรงนี้นะแล้วก็มา ตามเส้น น้ำมันเลย แล้วก็มาลงเจ้าตัวนี้นะ นี่ทำการ ยัดเข้าไปเลย นี่ไปไหนเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จนะเดี๋ยวพี่ก็ค่อยหาหนวดกุ้งเนี่ยมารัดเอานะ รัดจัดทรงให้มันหน่อย ได้ระยะอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็ทำการตัดเลยนะ โอเคครับเพื่อนๆพี่ก็ทำการ ใส่เจ้าสายระบายเนี่ยเป็นเสร็จเรียบร้อยนะ ก็จะประมาณนี้เลยถ้าใครขับ125ปลาวาฬอยู่เนี่ยก็ถ้าจะใส่เจ้าสายตัวนี้ก็ไล่สายเนี่ยตามมาได้นะเพื่อนๆแล้วแต่เลยนะ รถของพี่เนี่ยก็เป็นลูก57นะชักเดิมวาล์ว28 24ลมเนี่ยออกแรงอยู่นะเพื่อนๆมันช่วยระบายได้เยอะเลยนะพูดถึงเนี่ย ก็ถ้าใครจะเจาะเนี่ยก็ถือว่าดีเลยนะเพราะเวลาเครื่องร้อนๆเนี่ยมันจะช่วยระบายนะแรงดันความร้อนอะไรเนี่ย
Nope.
อันนี้พอใส่ชุดสีฝั่งนี้เนี่ยมันก็จะเห็นประมาณนี้เลยนะ มันเห็นนิดเดียวถ้าไม่สังเกตจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเห็นนะเพื่อนๆก็เส้นนี้เนี่ยถ้าใครไม่รู้เนี่ยก็เป็นสายระบายด้วยนะมันเชื่อมกับแข้งกลาง ตามจริงเนี่ยมันเชื่อมกับเจ้ากองใช่ไหมแต่ว่าพี่ไม่ใส่กองนะพี่เลยถอดมาไว้ตรงนี้ ทำการปล่อยทิ้งเลยก็เส้นนี้เนี่ยที่ลมออกมาเนี่ยก็แรงอยู่นะพี่ก็ลองออกไปขับแล้วนะก็ไม่มีน้ำมันอะไรรั่วนะเพื่อนๆ แสดงว่าใช้ได้แต่ว่าตรงนี้เนี่ย มันจะมีน้ำมันขังนิดๆหน่อยๆนะเพราะว่า เวลามันดันมาเนี่ยมันจะมีมากนะน้ำมันขึ้นมาแต่ว่ามันไม่ขึ้นมาถึงนี้หรอกเพื่อนๆเพราะว่ามันอยู่สูงนี่เดี๋ยวพี่จะมาสตาร์ทให้ฟังเสียงลมอีกทีนะ ไม่รู้ว่าจะได้ยินไหมนะ อันนี้เส้นจากแข้งกลาง ออกแรงอยู่นะ ส่วนนี้เนี่ยเส้นที่เราเพิ่งต่อไป ก็จะประมาณนี้เลยคลิปนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะพี่ก็มาใส่สาย ระบายฝาวาล์วเนี่ยให้เพื่อนๆดูนะก็ถ้าใครกำลังจะหาซื้อมาใส่เนี่ยก็ใส่ได้นะเพื่อนๆ ก็ดูคลิปนี้เป็นแนวทางนะพี่ก็มาเจาะอะไรเนี่ยให้ดูนะโอเคเพื่อนๆถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยสำหรับคลิปนี้เนี่ยพี่ก็ขอจบคลิปนี้เนี่ย